เฮ้ย ทำไมรถคันนี้มันคุ้นๆ อย่างเลยฮะ เป็นยังไงมายังไง เป็นยังไงมายังไงนู่น บีบแตร ครับผม
อันนี้
เอฟ เฟืองหยัง
อันนี้คือผมสิเล่าแต่เริ่มแรกเนาะ
ครับ
ของผมมันเป็น 741 ผมมาเปลี่ยนเอา 838 ไป บัดมันบืนบ่ไหว ผมก็เลยสิมาเปลี่ยนเอาตัวเก่าผมคืน เพิ่งเร็วๆ นี่แหละ ผม อันเฮียที่ผมมาเอานะ เพิ่นให้ผมเติม 9,000 บัดนี้มันบืนบ่ไหว มันแพ้ขาด
อยู่ไสบัดนี้เพิ่น
ผมอยู่อุดรอยู่
บ่ อันจะห่ำของเจ้าไหม
อยู่หั่นนะครับ อยู่หม่องหั่น
บ่
ก็เลยสิถามว่าเดี๋ยวผมจูน
จังว่า มันต้องคุยกับพี่ชายเด้ เจ้าคุยกับพี่ชายว่าจังได
เพิ่นว่ามาคุยกันครับ มาคุยกัน
บ่
ขี่รถมาอุดรพุ่นนะ
โอ้ เจ้าสิตื้มเอาของเจ้าน่ะ
ฮะ
เจ้าสิตื้มเอาของเจ้าคืนน่ะ
ก็ผมหา 739 มันบ่มี ก็สิได้ 741 ตัวเก่าผมกลับไปตัวครับ
ตัวนี้บ่ 841 เนี่ย
บ่ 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 ของผมมันอยู่ 7 บ่ มัน 8
ว่ามันอยู่ไสแล้ว
เพิ่นว่ายังอยู่ หัวหายผมโทรมาตอนประมาณบ่าย 2 นี่ล่ะ โทรหาเพิ่นก็ได้ครับ
เจ้าโทร โอ้ เดี๋ยว เจ้ารอเบิ่ง 741 บ่ค่อย ไอคลิปนี่ก่อน แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เนี่ย เป็นยังไง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง ขึ้นรถเฮาเนี่ย เพิ่นว่าไง
ว่าอะไรแล้ว
ฮะ
บ่ได้ว่าเลย
บ่ พวกเรามันซ่อมหลายบ่
ว่าอะไรล่ะ บ่ได้คุยกับเพิ่นดิ
เราจะไปฮอดจะไปขี่มารถเพิ่นเลยติ
แม่น ไปฮอดเพิ่นก็เอาเอกสารให้ ตัดเครื่องออกมาเลย
บ่ บ่ได้เบิ่งเลย แอร์เย็นบ่เนี่ย
แอร์บ่ตัด บ่ได้สตาร์ท
มันจะบ่ได้ตัดถิ่มเศษเหล็กเบิดบ่ รถอยู่นี่ โอ้ นะ เอ้า คุ้นไหม คันนี้ คุ้นหรือเปล่า มันน่าสอดมาแบบ 5-6 โมงพอดีเลยนะฮะ เอา คันนี้ก็เป็นรถมาจากศรีสะเกษ กันทละนะ มาคู่กับคันนั้นล่ะนะฮะ คือลูกค้าเขาซื้อไปคันนั้นแล้วมันยาวนะฮะ มันยาว แกก็เลยให้มาขับมาเปลี่ยน อันนี้แกก็เลยมาขายคืนคันนี้นะ คันนี้เอาไปแกบอกว่ามัน แกมาดูนะคันนี้ คันนั้นเขาไม่ได้มาดู คันนี้เขามาดูนะ เขามาดูแล้วเขา ว่าเปลี่ยนเอาคันนี้นะฮะ ก็เลยเอาไป ทีนี้แกบอกว่ามันจะได้ซ่อมเยอะนะ แกก็ไปลอกสติกเกอร์ออกไปเนาะ แกซ่อมอะไรอีกไม่รู้นะฮะ นี่มาจากนางรองครับ กลับมาจากนางรอง ตีกลับมาอีกแล้วนะฮะ นี่ สีมันก็ออกซีดๆหน่อยนะฮะ เสียงลม